สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเปิด vlog ใน เอ็ม อาร์ ที นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะคะ จะมาเที่ยว One Day Walk in Bangkok นะคะ ย่านพระนคร feel แบบเป็นนักท่องเที่ยวสาวท่านหนึ่ง ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปติดตามดูกันได้เลย
โดยเราจะใช้ทางออกที่สามกันนะคะ เราไม่เคยมาสถานีนี้เลยค่ะ บันไดสูงมาก แอบน่ากลัวนิดนึง แล้วที่นี่เขาก็มีป้ายให้ดูสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ดีมากๆเลย วันนี้ plan ของเรานะคะ ก็จะไปกันที่ร้านออนล็อกหยุ่น
ก็จะไปกันที่ร้านออนล็อกอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ น่าจะกำลัง สิบเอ็ดโมง ไม่รู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหน เราสังเกตเห็นแล้วว่าร้านน่าจะอยู่ตรงตึกเหลืองๆตรงนั้นนะคะ แล้ว โอ้ my god คนต่อแถวยาวมาก เราจะได้กินไหมอะ ตอนนี้ก็ถึงที่ร้านแล้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก จะได้กินไหมวันนี้ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนแผนนะคะ เพราะว่าร้านคนเยอะมาก ก็จะเปลี่ยนแผนไปที่เสาชิงช้าเลย แล้วก็ไปกินร้านขนมจีนไหหลำ ซึ่งไม่รู้ว่าคนจะเยอะเหมือนกันหรือเปล่า แต่โต๊ะน่าจะเยอะกว่าร้านนี้นะคะ ก็วันนี้โชคดีที่อากาศกำลังเย็นๆนะคะ เดินประมาณ ห้าร้อยเมตร ก็น่าจะย่อย ก็น่าจะเหนื่อยอยู่นิดนึงตอนนี้กำลังเดินอยู่ข้างๆวัดสุทัศน์นะคะ ร่มเย็นแล้วก็สงบมาก แต่ตอนนี้ไม่ถึงเสาชิงช้าสักที
เราก็เห็นเสาชิงช้าจากมุมไกลๆนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอศาลาว่าการกรุงเทพ แล้วก็ข้ามถนนมาเป็นเสาชิงช้าค่ะ เสาชิงช้าก็จะตั้งอยู่ตรงหน้าวัดสุทัศน์นี้เลยนะคะ วันนี้ก็ฟ้าแจ่มใสมากแล้วก็อากาศดีด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปอยู่ที่เสาชิงช้านะคะ ลมแรงมาก ดอกไม้ด้วย ก็กำลังไปที่ร้านขนมจีนไหหลำนะคะ ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่า
แล้วเราก็มาถึงที่ร้านขนมจีนไหหลำค่ะ ร้านนี้ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลย เรามาถึงน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเกือบเที่ยงค่ะ ก็มีคนยืนรออยู่ประมาณนึง แต่ก็รอคิวไม่นานมากค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เราก็มาตามรีวิวของคนอื่นอีกทีนะคะ ไม่เคยกินขนมจีนไหหลำแบบนี้เลย แต่หมูกรอบน่ากินมาก มาลองชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงคืนแดดฉ่ำมาก แดดแรงแต่อากาศเย็นก็ เดินได้ อุ้ยผีเสื้อ ไปได้แล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาถึงกระทรวงกลาโหมแล้วนะคะ สวยมาก
ไม่รู้ว่าตึกนี้ชื่ออะไร แต่ก็เป็นสไตล์ที่สวยดีค่ะ อยู่ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหมเลย แล้วก็มีต้นไม้นี้อยู่ตามริมทางค่ะแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นอะไรไม่รู้สีเหลืองนี้ ตรงนี้คือเยอะที่สุดแล้วสวยมาก
จากนั้นเราก็เดินไปที่หน้าวัดพระแก้วค่ะ นักท่องเที่ยวสาวทำคอนเทนต์ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่เลย ตอนนี้ก็คือแดดของเวลาเที่ยงกว่าๆนะคะ ร้อนมาก แต่อากาศยังดีอยู่
อันนี้คือ มาตามรอยบัส
แล้วเราก็นั่งรถตุกๆนะคะ ให้ฟีลนักท่องเที่ยวอีกแล้ว มาที่หน้าป้อมพระสุเมรุค่ะ พอมาถึง Cafe แล้วก็โชคดีมากค่ะที่ได้นั่งโต๊ะที่ต้องการนะคะ เป็นมุมหน้าร้านเลย ตรงข้ามร้านก็จะเป็นวิวป้อมพระสุเมรุแบบนี้เลยค่ะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็แพนเค้กผลไม้นะคะ ราดด้วยน้ำผึ้งก็อร่อยดี ฝั่งตรงข้ามก็มีพิพิธภัณฑ์บางลำพูด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แพลนมาที่นี่ก็เดินต่อไปกัน ถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทนะคะ เพื่อที่เราจะมาถ่ายมุมนี้นั่นเอง วันนี้เรามาคนเดียวนะคะ เพื่อนคู่ใจก็ต้องเป็นขาตั้งกล้องแน่นอน แล้วก็ใช้แอป Lens Buddy นะคะ ในการช่วยถ่ายรูป แล้วก็หมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลยค่ะ เพื่อให้ได้รูปและคลิปที่ถูกใจ ร้านต่อไปก็คือที่นี่เลยค่ะ เราดูในรีวิวแล้วอยากมามาก มาลองชิมน้ำแตงโมเย็นกันค่ะ ก็อร่อยกว่าที่คิด แล้วก็สดชื่นมาก แนะนำร้านนี้จริงๆค่ะ น้ำอร่อยแล้วก็มุมถ่ายรูปสวยมาก และจุดสุดท้ายของทริปนี้ก็คือที่นี่เลยค่ะ
แดดฉ่ำมากตอน
สวนจะติดริมแม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศก็เย็นสบายมาก และ Bangkok Vlog ของเราวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ สนุกมากที่ได้มาเที่ยวที่ใหม่ๆ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อันยอง